ครับเดี๋ยววันนี้เราไปขออนุญาตชมเจ้าของรถกันก่อนนะฮะเจ้าของยาริสสีแดง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ๋มค่ะ
พี่อุ๋มนะครับ
ค่ะ
อันนี้พี่อุ๋มเป็นลูกค้าเก่าของเรา
ใช่
นะครับพี่อุ๋มทำกับผมมากี่คันแล้วครับ
สองคันแล้วค่ะคันนี้คันแรกแล้วก็คันที่สองเป็นแจ๊ส
สองคันแล้วใช่ไหม อ๋อ
ใช่
คันนี้พี่อุ๋มเลือกเป็นสีแดงแก้วอ๋อถูกใจไหมครับ
แดงแก้ว ถูกใจมากค่ะเงาฉ่ำมากก็นี่เอ่อผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วก็ยังเงาถูกใจมากเลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้เราพี่อุ๋มก็คือจะบอกว่าเสร็จแล้วหนึ่งเดือนแล้วเราก็ให้พี่อุ๋มมาขัดสีนะฮะเป็นการ
ใช่
service นะครับก็หลังจากขัดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะคือติดใจการบริการที่อู่นี้มากเพราะว่า service ดีมากคือเราขออะไรนิดหน่อยไม่ไม่ไม่ทำให้โดยแบบว่าเต็มใจมากค่ะชอบมาก
<laughs> เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆพื้นฐานนะถ้าลูกค้าน่ารักมาแล้วครับเราก็จะตอบโจทย์ลูกค้าได้หมดเลยนะครับ
ใช่
ก็ อีกคันนึงเป็นยังไงบ้างครับ
เอออีกคันหนึ่งตอนนี้ก็โหมีคนชอบมากค่ะเดี๋ยวจะเอามาขัดสีชอบมากตอนนี้ก็ยังเงาแวบอยู่เลย
อ๋อ
ใช่
ก็วันนี้พี่อุ๋มได้เลือกใช้ยาริสนะครับอันนี้เป็นรถของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มาให้เรา service นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ต้องบอกว่าหลังจากนี้ถ้าพี่อุ๋มใช้แล้วแล้วมีความรู้สึกว่า เออสีเริ่มไม่เงาเริ่มอะไรเนี่ยก็เป็นโปรแกรมต่อไปได้เลยโปรแกรมต่อไปก็คือจะเป็นเคลือบเซรามิกได้
ได้
เดี๋ยวผมจัดโปรให้นะฮะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าเก่าน่ารักนะครับก็ขอขอบคุณพี่อุ๋มมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะครับเสียงจากลูกค้านะครับก็ เรานะครับ JAAF นะครับเราสร้างผลงานดีๆนะครับแล้วก็สำหรับคนชื่นชอบผลงานหรือว่าคนชื่นชอบสิ่งที่เราทำนะครับก็กดติดตามได้เลยนะครับ อยากอยากให้ คนที่รักและชอบนะฮะรักและชอบผลงานกับทางเราเชิญมาทำกับผมนะครับแต่ถ้ามา แล้วไม่ได้เจอผมหรือว่าไงเนี่ยติดต่อผ่านน้องได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับครับ